สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตั้งใจจะมาแชร์การทำตัวเองให้เป็นคนดวงดี คนดวงดีที่จะถูกหวยเนี่ยไม่ต้องไปหาเลขที่ไหนไม่ต้องซื้อเยอะ ซื้อสองสามใบ ซื้อสองสามเบอร์ อ่านับจากนี่จะแสดงหลักฐานให้ดูนะคะ เอาเริ่มปีนี้เลยงวดสิบหกมกรา ซื้อสามเบอร์เองค่ะ ซื้อสามเบอร์ถูกสองใบสี่เจ็ด สี่เจ็ดนี้ได้มาจากวันนั้น สั่งซื้อกล้วยตากเอาไปแจกโรงทานโรงทานงานหล่อพระบิลค่ากล้วยเนี่ยรวมแล้วมัน สี่พันเจ็ดร้อย ก็ซื้อสี่เจ็ด ซื้อซื้อเลขบิลแล้วก็ซื้อเลขรถที่ที่ขับไปแค่นั้นแหละค่ะ งวดถัดมา วันนี้ถูกสามตัวหน้างวดวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนา ถูกสามตัวหน้าค่ะก็ซื้อ สามเบอร์ค่ะสามเบอร์เจ็ดใบ อ่าถูกสามตัวหน้าก็ได้มา สี่พัน อ่าขึ้นเงินมาแล้วเรียบร้อย งวดถัดมาสิบหกกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคม ก็ซื้อแค่นี้แหละค่ะเจ็ดใบสามเบอร์ งวดนี้ฝันเห็นพ่อกับแม่ พ่อก็ซื้ออายุพ่อพ่อกับแม่แม่อายุหกสองพ่ออายุเจ็ดสี่แล้วก็ซื้อเลขที่บ้านที่พ่อแม่อยู่ซื้อแค่สามเบอร์แค่นี้แหละค่ะไม่กลับด้วยนะคะ อ่างวดถัดมาเดือนงวดสิบหกสิงหา นะคะก็ งวดนี้ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ไม่ไม่มีเลขให้ซื้อ นั่งสมาธิไปไปมามันก็ขึ้นมาในหัวว่าซื้ออายุตัวเองสิ เอาเลยค่ะสิงหาคมมันเป็นเดือนวันแม่เราเป็นแม่นี่ซื้ออายุตัวเองเลยหกเจ็ด ซื้อโป๊ะๆเลยค่ะหกเจ็ดแล้วก็ซื้อเลขที่บ้านที่ตัวเองอยู่ซื้อเจ็ดใบค่ะถูกมาห้าใบหกเจ็ดในตัวเน้นเลยถูกห้าใบไม่กลับด้วยก็ถูกแล้ว อ่าติดติดกันงวดถัดมาถูกสามตัวหลังค่ะ อันนี้รู้สึกจะถูกสี่ใบสามตัวหลังค่ะวันนี้ก็ฝันเห็นแม่อีกแล้ว แม่นี่มาดีมากเลย แต่ว่าตอนก่อนแม่จะกลับในฝันนะแม่บอกกลับนะอ่าแล้วแม่ก็ไป อันนี้ไอ้หกสองอายุแม่น่ะถูกมาแล้วงวดก่อน แม่บอกให้กลับแล้วก็จำได้แม่เคยบอกว่าเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยมันกลับหัวกัน ก็เลยซื้อหกเก้าสองถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปเนี่ยหกสองก็จะกลับเป็นสองหกถูกไหมคะแต่เนี่ยเรา คิดได้มากกว่านั้นซื้อหกเก้าสองโป๊ะๆเลยค่ะแล้วก็ซื้อเลขที่บ้านซื้อเจ็ดใบเหมือนเดิมนะคะสองเบอร์ก็ไม่ต้องกลับนะตรงๆเลยนี่ค่ะงวดงวดวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยมันออกนี่หกเก้าสองสามตัวท้าย ติดติดกันถัดมา ถัดมา งวดล่าสุด สี่หกเรียกรถค่ะเลขรถรู้ซื้ออะไรซื้อเลขบ้านเลขรถนี่แหละ นะซื้อแค่นี้เองนะก็ ถูกมา รู้สึกจะสี่ใบนะคะงวดงวดนี้ก็ เลขขึ้นมาแล้ว แต่ว่าหนึ่งเบอร์เอง แต่ก็ยังยังเอาไว้ก่อน วิธีการทำให้ตัวเองเป็นคนดวงดีง่ายมากเลย คือหนึ่งเราต้องมีอารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใส สวดมนต์แผ่เมตตาทุกวัน ก็คือการขจัดสิ่งที่ไม่ดีจากจิตเราออกไป แล้วเราก็มีตัวช่วยนี่ค่ะนี่ค่ะ เต็มกล่องเลย ตัวช่วยของเรา มันก็เริ่มจากตัวขจัดพลังลบก่อนนะคะ นี่คือตัวขจัดพลังลบ พลังลบคือความคิดที่ผิด ความคิดที่ผิด เพราะว่าในเลขอย่างเลขสองตัวเนี่ย มันมีตัวผิดตั้ง เก้าสิบเก้า ตัว มันมีตัวถูกตัวเดียว เราจะซื้อยังไงอ่ะ ซื้อแค่ สองสาม เบอร์อ่ะ แล้วเอาไอ้ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เบอร์ที่ผิดทิ้งไปอ่ะ โดยไม่คิดซื้อมันอ่ะ ก็นี่ไงนะคะ ที่คิดหวยถูก พอพอฝันอะไรคิดถูกปุ๊บเนี่ย เพราะเรามีตัวขจัดความคิดที่ผิด อันนี้คือหินอเมทิสต์นะคะ หินทรายเงิน และอันนี้เกล็ดมังกรเนี่ย อยู่ที่ข้อมือนี่ก็มีค่ะ เกล็ดมังกร เป็นหินที่ต้านพลังลบ เราก็จะใส่สลับกันวนๆไป ตอนนี้ยังไม่ได้เลขก็ใส่ไปอย่างนี้ก่อน แล้วเวลาเราไปเห็นเลขหรือฝันมาเนี่ย คิดปุ๊บมันคิดถูกเลย คิดตัวถูกเลยนะคะ อ่า เมื่อได้เลขมา เนี่ยตัวนี้สำคัญ เมื่อคิดได้เลขมาแล้ว เราก็ต้องมีตัวนำโชค นี่นะคะ เยอะเลย เราใส่เวียนๆกันสลับกันนะคะ ไม่ได้พร้อมกัน บางวันก็ใส่เส้นนั้นเส้นนี้ก็ใส่เวียนๆกันไปทุกวัน อันนี้ฮกลกซิ่ว ฮกลกซิ่วเป็นหินแห่งความโชคดีรุ่งเรือง อันนี้หินหยกจักรพรรดิ อันนี้ร้อยเองเลยนะคะเนี่ยเพื่อให้ได้ไปซื้อเขาอ่ะมันไม่มีผสมแบบนี้ อันนี้หยกจักรพรรดินะคะ อันนี้ไหมไหมทองนำโชค อันนี้หินฮาวไลท์สำหรับให้เราสงบสุขเวลาเรานั่งสมาธิสวดมนต์อ่ะ มันก็จะมีจิตที่สงบสุขนะคะ ที่ข้อมือเนี่ยก็หินนำโชค หินแจสเปอร์แดงนี่ก็เป็นหินแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วก็มีกำไลไหมทองพญานาคเห็นไหมคะ เราต้องเราสายพญานาคเราบูชาพญานาคนะคะ ก็ใส่ใส่ไปทุกวันทุกวัน ใส่ไปเรื่อยๆวนๆกันไปนะ บางวันเราก็ใส่อันนี้นี่แหวนพญานาค แหวนพญานาคก็ต้องนิ้วชี้ นิ้วชี้มือซ้ายนะคะ อย่าไปใส่นิ้วอื่นเนี่ยค่ะ อย่าไปใส่นิ้วชี้มือขวานะ นิ้วชี้มือขวาใส่แล้วไม่มีอำนาจค่ะ มีเงินเท่าไหร่เงินไหลออกหมดแบบนี้ ที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งเมื่อมีหวยตอนนี้ได้เลขมาแล้ว ได้เลขมาแล้ว เราต้องการถูกหวย เราต้องมีหินถูกหวย นี่ค่ะ ตัวเอกนี่คือพระเอกเลยนะเนี่ย หินถูกหวยเนี่ย เพราะว่า เลขที่เราเอามาเราทำยังไงจะให้กองสลากอ่ะมันหมุนออกมาตรงกับเลขของเราเราต้องมีแรงดึงดูด นี่ค่ะสร้อยคอ เป็นหินยูคาไนท์นะคะพญาครุฑพญาครุฑนี่คือเจ้าแห่งทรัพย์ อยู่บนธนบัตรทุกใบแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของธนาคารและกระทรวงการคลังอยากมีธนบัตรมีทรัพย์ต้องมีพญาครุฑค่ะไม่งั้นหาเงินมาแล้วไปหมดมันไม่อยู่ค่ะต้องมีพญาครุฑดึงไว้ และนี่คืออ่ากำไล ยูคาไนท์หินถูกหวยใส่ไปเลยค่ะเนี่ยค่ะพอได้เลขมาตอนเนี้ยยังเหลืออีกสามวันเนี่ยหวยจะออก ได้เลขมาเราก็ต้องใส่อันนี้ แล้วก่อนจะใส่ก่อนจะใส่นะคะเราต้องดูดพลังใส่ตัวก่อนเอาวางบนหลังมือ วางบนหลังมือจะใส่เส้นไหนก็เอามาวาง แล้วก็ เอามือประกบแล้วก็ตั้งตั้งสมาธิหรือตั้งจิตนิ่งๆขอพลังแห่งความโชคดีมีทรัพย์มั่งคั่งมั่นคง จงมาถึงเรานะคะแล้วก็ถึงใส่ นะคะพอถ้ามันเป็นหินแท้น่ะพอวางแล้วก็เอามือจับทำจิตนิ่งๆถ้าคนฝึกสมาธิมาเนี่ยมันจะแป๊บเดียวได้แต่บางคนเนี่ยจิตมันฟุ้งซ่านก็ใช้เวลาสัก สองสาม นาที เราจะรู้สึกแวบๆเหมือนมีพลังกระแสไฟฟ้าแวบๆเข้ามาตามกล้ามเนื้อเรา นั่นแหละค่ะคือพลังมันมาแล้วนะคะนี่คือวิธีการ ใส่เฉยๆมันก็เป็นแค่เครื่องประดับ นะคะแต่ถ้าใส่แล้วเอาจิตไปใส่มันด้วยดูดพลังมันเข้ามามันก็จะทำให้เรา เชื่อมั่นและที่สำคัญเนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาทุกวันนะคะเนี่ยสวดคาถาเงินล้านวันละร้อยแปดจบเป็นอย่างน้อย สวดมหาจักรพรรดิด้วยมหาจักรพรรดินี่คือแผ่ให้เทวดาเจ้าที่เจ้าทางหรือคนมิตรญาติมิตรบรรพบุรุษที่อยู่กับเรา คนเหล่านี้เมื่อเขาได้บุญน่ะเขาจะมีแรงมีกำลังเหมือนได้อาหารเขาจะแข็งแรงมีพลังแล้วสามารถดลจิตดลใจเราได้ บางทีนั่งนั่งอยู่เนี่ยรถวิ่งผ่านมองปั๊บอุ้ยเห็นเลข มันผุดขึ้นมาเลยในหัวว่าอุ้ยเลขนี้อ่ะแบบนี้ค่ะมันจะมีตัวเมื่อเรามีตัวขจัดพลังงานลบแล้วเนี่ยพลังงานบวกที่เรามีมันก็จะ ฉุดความคิดเราบางทีเทวดาก็ดลใจเราให้มองเห็นจริงๆอาจจะมองไม่เห็นหรอกหันไปเห็นพอดี หรือบางทีมาเข้าฝันเรา มาเข้าฝันแล้วการตีเป็นความฝันน่ะมันไม่มันไม่ได้ฝันเห็นเป็นตัวเลขไงมันฝันเป็นเรื่องราวเพราะนั้นเราต้องคิดให้ออกว่าฝันอย่างเงี้ยมันจะเป็นเลขอะไร นะคะนี่แหละคือเราต้องมีตัวพวกเหล่านี้เพื่อช่วย ในการสร้างความคิดมีทั้งตัวขจัดพลังลบเอาเลขที่ผิดออกไปมันมีเลขผิดเยอะมากนะคะเลขผิดเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดตัวซื้อแค่ สองสาม เบอร์แล้วถูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแล้วถูกติดติดกันทีๆขนาดเนี้ยไม่ฟุกนะคะไม่ฟุกทำค่ะทำเลยทุกคนทำได้ ตั้งจิตตั้งสมาธิสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์วันละชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ถือเป็นงานพาร์ทไทม์เลยค่ะถึงเวลาเออวันนี้ต้องนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิเวลาไหนก็ได้ที่เรา ว่าง ค่ะเป็นงานประจำหรืองานพาร์ทไทม์ที่ต้องทำทุกวัน อำนาจของการสวดมนต์มันมากกว่าที่เราคิดนะคะเรามองไม่เห็นหรอกแต่ว่าเวลาเขาเข้ามาเนี่ยมาเข้าในหัวเราเนี่ยเราจะรู้เลยเอ้ามีเทวดาบอกอุ๊ยเทวดาสะกิดอะไรแบบเนี้ยคิดเอาคิดแบบนั้นเวลาเราได้อะไรมาเราก็อย่าไปคิดว่าเราเก่งความจริงเรามีตัวช่วยค่ะเรามีตัวช่วยเยอะแยะเลยเปรียบเหมือนสัญญาณ ไวไฟ มีอยู่รอบตัวเรา เราต้องซื้อซิมมาเพื่อดึงสัญญาณนั้นมาใช้ วัตถุเหล่านี้ ก็เปรียบเหมือนโมเด็ม โมเด็มนะคะเพื่อดึงดูดสัญญาณบวกสัญญาณมงคลเข้าตัวเราอาศัยตัวเราสมองเราอย่างเดียวอ่ะมันคิดผิดอยู่เสมอ เลขผิดเนี่ยมันมีมากไงเราก็เลยไปเจอแต่ของผิดไอ้ที่จะคัดกรองให้มันได้ถูกมันจึงยากสำหรับใครที่อยากจะได้ของเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ซื้อเข้ามาบอกแหล่งซื้อให้ได้เพราะว่าบางเว็บเนี่ยมันไม่ตรงปกมันได้มาเนี่ยเป็นหินปลอมก็มีเบาหวิวเลยเป็นเม็ดพลาสติกก็มีนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างสั่งซื้อเอง นะเป็นเป็นร้านที่สินค้าตรงปกแต่ถ้าใครไม่ถนัดใช้แอปทักข้อความมาได้ค่ะเดี๋ยวสั่งให้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะการทำตัวเองให้ดวงดีเราทำได้ทุกคนค่ะ